สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านตากลางครับ อยู่บ้าน นี่ก็ช้างเพิ่งหายตกมันครับ ประมาณกี่วันนะ นี่ ประมาณ
หลังจากไอ้ย้ายหลักเสร็จ
ย้ายหลักเสร็จนะครับ เอาเจ็บลงเลยเพาะเร็ว เพาะ เจ็บลงเร็ว เจ็บดีๆ เจ็บลงเร็ว เจ็บลง เจ็บลง เจ็บดีๆ เจ็บ เจ็บลงเร็ว พ่อหายแล้ว เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้เดินแล้วเนาะ เต้ยเนาะ ได้ไหม
ต้องถามลุงดูก่อน
ต้องถามพ่อดูก่อน
ได้วัน
อ๋อ ต้อง ใช่ แล้วหานั่นแล้วยัง ตรงนั้น
นะครับ
นั่นแหละ
ยังเลยครับ
ยังไม่ได้หา
ครับ
เฮ้ย
ไม่รู้ <laughs> ผมเขี่ยๆ หาแล้ว ไม่เจอ
เพราะว่าของดี สาธุให้ผมหาเจอเด้อ นี่ครับ ตรงที่ช้างตกมัน ตาดีได้ ตาร้ายเสียครับ เพราะว่าของดีก็อยู่ตรงนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าใครจะเจอนะครับ ไม่รู้ว่าพ่อทิ้งไว้ตรงไหน แล้วเมื่อไหร่จะเก็บอ่ะ
รอรถไถก่อน ดันเลยครับ
ฮะ
รอรถไถมาดันเลยครับ
ดันยังไง ฮะ ดันออกเลย
ครับ
แล้วดันมาไหน
ยังรอรถไถ
ตะโมเหรอ
ต้องเอาตัวนี้ออกก่อน
ฮะ
ต้องเอาช้างออกก่อนถึงจะดันได้
อ๋อ
เอา เบน เบน เบน
เบนดีๆ โอ้หน่อย นี่ก็หายแล้ว ไปเบน ไปเบน เบน หมุนไป หมุน หมุน ถอยไปเร็ว ถอย ถอยดีๆ เร็ว เบนไป ไปเบนอ่ะ เบนไป เบน ดูตา ดูตาดีๆครับ ดูลูกตา
เอาเลย เป็น
ถอย เอ้
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
แก่แล้วนะครับนี่ 30 เฮ้ย ไม่ใช่ 30 ดิ 40 ปีเนาะ 40 50 แล้วเนี่ย เฮ้ย เบนไป เบน เอ้ย อีหยัง ฮะ
อยู่กระท่อมเจอไหม
งาก็มันยังไม่ได้ล้างนะครับ เบนไปเหอะ เย้ เก็บเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็แม่แก้วครับ แม่แก้วนี่ต้อง เดี๋ยว ต้องเปลี่ยนอาวุธก่อนครับ เพราะว่าพ่อไม่อยู่ ใช่ไหม เราต้องเปลี่ยนอาวุธก่อน อันสั้นอยู่ไหนวะ ฮะ
เอาไว้ก่อนก็ได้
เก็บเลย เก็บเลย
พี่ต้องสั่งนอนนะ
เออ เพราะควาญเต้ยนี่ มีดพ่ออยู่ไหนวะ เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องเปลี่ยนอาวุธก่อนครับ เบนไป เบนไป เบน เบนไป เบนดีๆ เบนไป เบน เบนไป เบน เจ็บลงดีๆ เจ็บลง เออ เจ็บลงดีๆ เจ็บลง เออ เอา เจ็บ เจ็บดีๆ เจ็บดีๆ เจ็บลงอะ เจ็บดีๆ มาเต้ย
มันต้องให้นอนขาลงดีๆ
เอา เจ็บดีๆ เจ็บ เจ็บมา เจ็บลงดีๆ เจ็บ เจ็บลง เจ็บดีๆ เจ็บอ่ะ เจ็บอ่ะ เจ็บลง เจ็บลงดีๆ เจ็บลง เออ เจ็บดีๆ เออ เจ็บ เราต้องป้องกันนะครับ เพราะว่าพ่อก็ไม่อยู่นะครับ แจบดีๆ เฮา ปะ เฮา เฮา แจบลง แจบดีๆ เย้ แจบลง แจบดีๆ แจบลง แจบลง แจบแม่ แจบ แจบลง แจบลงดิ แจบลงดีๆ แจบ แจบลง แจบลงดีๆ แจบ แจบลง นิ่ง เออ แจบลง เฮา ตัวนี้ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ เพราะว่าอันตรายครับ <laughs> ควาญเต้ย ควาญเต้ยนี่จะกลัวมากเลย ก็ไม่ค่อยถูกกับแม่แก้ว อ้าว แจบดีๆ นิ่ง
พอแล้ว เอาจุดนู้นก็ได้
ฮะ ดำเลย ดำลง ดำขึ้น เก็บได้ไหมนี่ เอานิดนึงนี่
ไม่ได้
ฮะ มา ดำเร็ว ดำขึ้น ดำขึ้นยังไง ดำขึ้น ฮึบ ดำเนี่ย ดำหลังอ่ะ ดำหลังเร็ว ดำหลัง ดำเร็ว ฮึบ ดำ ฮึบ ดำเร็ว เอา แทงไอ้กรี นี่ก็เก็บหมดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เดี๋ยวจะให้เต้ย เอาเต้ยเอามา ในเสียมอยู่ไหน
จะต้อง เดี๋ยวที่บ้านตะมงก่อนครับ
อ๋อ ยังไม่มีใช่ไหม ตอนเย็นก็ได้ทั้งนั้น อาบน้ำอ่ะ เอาตัวไหนไป โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยแล้วกันนะครับ ครอบครัวเลี้ยงช้างแล้วทุกวันนี้ โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ